สวัสดีค่ะ มาพบกับ เจ เค โนะ นะคะ เจ เค โนะ ขอนำเสนอให้ชมกับบ้านพร้อมที่ดินค่ะ ซึ่งแปลงนี้สามารถเปิดเป็นกิจการค้าขายได้เลยนะคะ บ้านพร้อมอยู่ค่ะ อยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ อยู่ใกล้กับถนนสุขุมวิท อยู่ในชุมชนค่ะ ค้าขายได้สบาย ที่ดินโฉนดขนาด หกสิบ ตารางวาค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง ราคา เก้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะ อยู่ซอยจำรุงคงคา ตำบลห้วยยาง อำเภอแกลง จังหวัดระยองค่ะ อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมัน อยู่ใกล้เซเว่นนะคะ อยู่ใกล้ตลาดสด อยู่ใกล้วัด อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ห่างจากตัวเมืองแกลง สิบ กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองระยอง สี่สิบ กิโลเมตรนะคะ สองห้องนอน สองห้องน้ำ ห้องครัว ห้องนั่งเล่น ห้องโถงใหญ่ ห้องซักล้าง ห้องเก็บของ และโรงจอดรถด้วยนะคะ เก้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ สนใจนัดชมพื้นที่ ติดต่อนัดหมายได้กับผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แต่ผู้ลงขายได้ลงรายละเอียดไว้อีกว่างดขอพิกัดเพื่อไปหาเจ้าของเองนะคะ ก็คาดว่าน่าจะเป็นนายหน้าขายนะคะทุกท่าน หากสนใจก็ทักไปคุยรายละเอียดและนัดเข้าชมพื้นที่กันดูค่ะ เผื่อถูกใจนะคะ ในวันนี้เจเคโนะแนะนำแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ